โอ้โหแย่เบิร์น โอ้ my god ยังไม่มีคนมาขึ้นไหมว่าพี่ตูนสตรีม
นี่ไง จะบอด
ค่อยเข้าเล่น นี่ใช่เลยโลกนี้ กดิกีดิกดิ มึงไปซิกนู้น
รู้เหรอ
นี่แดง อยู่ในกัน
มันไหม
มีคนมึงเว้ย ดูใคร
เดี๋ยว
ไอ้ กูได้ชุดเกราะเหล็กแล้ว
เฮ้ย
โอ้แม่ง พี่ เอาชีวิตรอด ใช่ไหมเฮ้ย
แมงมุมแมงมุม
เฮ้ย ประตูวะ ซอมบี้อ่ะอุ้ยกูว่าแล้วไง
อุ้ยตรงนี้ตัวเล็ก
เฮ้ยเบฟมึงมีไม้อีกไหม
มีอยู่อันเดียวอ่ะเนี่ย
โอ้ยฮะ
มา
อ่ะ
มาตัดมา
มึงด่าพี่ ชอบตีกูจังวะ
หนูไม่ตั้งใจเอามันเยอะมาเก้าอันวะ ขับที่เก็บของปะ โกงอะไร
เปล่า
ทำอะไรอะใช้นี่ก่อนนะ พวกแมงมุม พวกซอมบี้ตัวเล็ก ไม่ นั่นไง
อุ้ยมันยิงกู
บ้าแล้ว
อุ้ยไอ้เฮียซอมบี้จิ๋วซอมบี้จิ๋ว เต็มไปด้วยพวก เฮ้ยมันยิงกูรอบทิศเลยว่ะ
ไปช่วย
โอ้โห
ช่วยนะมาแล้ว
เนี่ยโอ้ยแม่งเอ้ยตายแน่นอน
โอสเกล
เออ
ปิดบ้าน
ไอ้เหี้ยมันจะเปิดประตูให้มันเข้ามาดูกันเอง
พี่ตูนเก็บดาบ
เก็บทั้งหมดแล้ว
ตุนใช้ป่ะ ใช้
มึงนั่นแหละ
พี่ตุนใช้ทำไมอ่ะ ที่ของหนูไม่เต็มนะ หนึ่งคน โอ้โห
แค่ไหน
เหรอวะ เฮ้ยลองมันต่อว่ะ เอ้ย แมงมุมจิกดูจิกดู มาแล้วไปเลย กิปเปอร์วะ มาแล้ว ไอ้ ไม่ใช่ ตัวอะไร
แมงมุม แมง ว้า
เกล ไปเกล
เฮียซอมบี้อยู่ข้างหลังเขา
โอ้ยสเกลบ้า ยิงบ้าเลย
มาดิเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่โอ้โห เปอร์วิ่ง เปอร์ระเบิดอ่ะ แม่งตายกันหมดเลย
อ๋อ
วิ่ง
โอ้ยไม่ต้องหนู
ละ มึงเอา อ๋อมึง เราสู้กันเอา เนื้อเน่า โอ้ยเหี้ยติดทังเกอร์
พวกแร่เหล็ก
บอกให้เพื่อนมาดูก่อน
อ้าว
วะสติ๊กอะโอ้อยู่ในกล่อง ถอด ไอ้ฟิล์มมาแล้วแน่เลยเพียงพอ อยู่ของใคร
ไม่ใช่โอ้ตก
นี่ไงเราเจอละเมือง
อยู่ไหนอะเอานู่นเลย ไม่ต้องได้
ขุดทาย
อุ้ยเหล็ก
เอ้า
ได้มา28อันไปกัน ฮะ
เดี๋ยวบ้านเราไข่แข็ง
หินเหรอ มึง
เราก็กลับไปลงเกิดเดิมเลย
มีจำทางได้นะ
ใช้ดาบนี่ได้แค่สอง เฮ้ยซอมบี้ไฟ
เนี่ย
กูดดิ
ไป ได้แค่ ต้องกินไม้ไปไหนตรงนั้น ครบแล้ว ไม่มีจะกิน ของ
โอ้ยมือ นะ ไม่ได้
ได้
อันหนึ่ง นี่มันจะมืดดิ เตียงนอนก็ไม่มี
เราอยู่ที่บ้านดีกว่า ไปล่าดีกว่า อุ้ยไก่
เก็บเนื้อไก่ก่อน โอ้ยเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วง
สวัสดีนะ
อุ๊ย
ก็อุ้ย
อุ๊ย What a wish was like
ไม่จำได้
เอาความกินมาต
แก
นี่ดูบ้าน
อาวิ
แล้ว
ซับ ใช่ไหม
โอ้ย อย่าขวาง กำลังวาง
เสียงนอกเสียงนอก
แต่เนี่ยบ้าน ใครไม่รู้
อันนี้
เผาอาหารก่อน
มันน้อย creeper มา
อยู่แถวบ้านดิ
มันระเบิดนะ
ไปไกลบ้านไปไกลบ้านเนี่ยมันระเบิด ออกมาห่างๆโอ้หมาคู่ดิหมาคู่ดิ เรียบร้อย
ตัดไม้วะ
มึงไม่ยอมเข้า
จะ
ไม่รู้ไม่มีคำสั่ง โอ้ my god yes
เดี๋ยวคุณอะ
อยู่ในกล้องไงเยอะ
ที่ยังไม่ได้ใช้
เอา หินแม่งกูขุด เหี้ย ขุดไม้ไง ไม้แม่งเท่ว่ะ ต้นไม้แม่งเหมือนขั้นบันไดเลย ใครแม่งเป็นคนออก นี่ไง นี่ไง นี่ไง
ไก่
สีส้มส้มนี่ ไอ้ไก่น้อย
เดิน
เฮ้ยชา
ไปนู่นไหม
ไปไหน
นู่นน่ะ
เราหลง
เฮ้ย อะ
ไม่ครับเลย
อะหนึ่ง
ชาลาลา โอ้ my god มีอีกเหรอทำอะไรวะกูทำเหี้ยกู
เล่นมั่วเหรอ
เออ ไม่ได้ว่ะไปเถอะ
บ้าแล้ว
อ้าว
เฮ้ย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 ลงนอนเสียงมันดูดี
แข่งเลยนะ
ได้แล้ว
ไป มาไม่
ดูดิพี่ตูน
I got the fuck out.
น้อย creeper มาระเบิดบ้านดีกว่า
โอ้นี่ไง เหล็ก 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 เอ้า